แพทจะทำดวงแรนดอมนะคะว่ามันจะคุ้มค่าไหมถ้าคุณจะรอคอยเขาคนเนี้ยนะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย Codependency คุณรู้สึกเอาออกจากหัวไม่ได้ รู้สึกเป็นแบบทำไมต้องมาอยู่ในหัวฉันแบบนั้น แล้วเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณ อืม ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจำเป็นจะต้องอาศัยความเชื่อใจ นั่นแสดงว่าคุณกับเขาน่าจะอยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้รู้เรื่องราวในชีวิตกันอย่างปกติ มันจะต้องผ่านการพูดคุยกัน เปิดใจกัน ติดต่อสื่อสารกันให้มากอะ True Love ถ้าขึ้น True Love แล้วเนี่ย มันมีพลังงานบางอย่าง ซึ่งน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน แต่ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่า มันเป็นอย่างไรระหว่างคุณกับเขานะ คุณถึงได้มีความรู้สึกบางครั้ง มันจะคุ้มค่าเหรอ กับการที่รอคอยเขาอะอ่ะ น่าจะใช่แหละ Hierophant เพราะว่า Hierophant เนี่ยค่อนข้างช้า พลังงานเป็นแบบสนใจเรื่องอื่นซะเยอะ สนใจเรื่องความรักอะค่อนข้างน้อย จะให้เวลากับเรื่องความรักอะเป็นเรื่องรองๆอืม จนคุณรู้สึกเบื่อแล้วอะกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เมื่อไหร่ แล้วก็เมื่อไหร่ถามอยู่แบบเนี้ย แต่ก็ไม่สามารถที่จะ move on หรือไปไหนได้ เคย move แล้ว แล้วก็รู้สึกไม่ไหวว่ะ กลับมาที่เดิมดีกว่า หรือยังไม่ทันจะ move อ่ะ ก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ลองรอดูสักหน่อยนะ ในความนิ่งเงียบของเขา เขาอาจจะมีเรื่องอื่นที่เขากังวลใจ หรือที่เขาเครียด เขาอาจที่จะมาก็ได้ เนี่ย ในเรื่องเนี้ย คุณรู้สึกแบบนั้น แล้วไปดูฝั่งเขา เฮ้ย ว่าไป เขามีใจชอบคุณนะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะหยิบยื่นความรักนั้นให้กับคุณน่ะ ไพ่ The Empress เขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ใช่ของเขาได้นะ แต่เขาขอเวลาไปพัฒนาตัวตนการเงินอะไรหลายอย่าง แต่คุณอาจจะรู้สึกเสียใจนะว่า แล้วมันจะนานอีกสักแค่ไหนอันนี้ก็อายุก็ปาไปใกล้ถึงฝั่งแล้ว จะพัฒนาไปถึงไหนอะความจริงอะความพร้อมอะมันค่อยๆไปกับความรักก็ได้นะ เราพร้อมแล้วฉันจะอยู่ถึงไหมอะนั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึก แต่คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยังมีแหละ มันยังมีแหละ ที่ว่าโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ แต่ระหว่างเนี้ย คุณอาจจะให้ความสำคัญกับเขาน้อยลงไปคิดเรื่องอื่นซะเยอะ เพราะคุณไม่อยากที่จะต้องวิ่งตามหาความรักหรือหาความรักใหม่ๆแล้ว เพราะคุณคิดว่าเขาอะถูกใจแล้วแหละ เพียงแต่อยากรู้ว่าถ้ารออยู่เนี่ยมันจะรอเก้อหรือเปล่า หรือมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ เท่าที่เห็นก็คือมันน่าจะคุ้มค่านะ เพราะว่ามันจะมีวันที่ได้เริ่มต้นกันในความสัมพันธ์นะ